ทำไมมื้อเย็นจึงเป็นมื้อเจ็บป่วยครับเกิดสองเรื่อง เรื่องแรก อาหารมื้อเย็นเนี่ยจะก่อให้เกิดโรค NCD คืออะไรครับเบาหวานไขมันความดันเพราะอะไรครับ ตอนกลางคืนเนี่ยร่างกายเนี่ยไม่ได้ใช้น้ำตาลเลยใช้น้อยมากเลย อันนี้ผมพิสูจน์ด้วยตัวเองนะสำหรับคนที่ไม่เป็นเบาหวานนะฮะ เจาะน้ำตาลตอนเช้า จะได้ประมาณเท่าไหร่ฮะคนไม่เป็นเบาหวาน อาจจะ80 90แล้วไปเจาะน้ำตาลตอนเช้าเนี่ยเราอดข้าวมาเนี่ย10 กว่าชั่วโมงนะฮะตั้งแต่6 โมงเย็นเนี่ยเราไม่ได้กินอยู่แล้ว แต่ไปเจาะน้ำตาลตอนเย็นซึ่งเรากินข้าวตอนเที่ยง ปรากฏน้ำตาลตอนเย็นต่ำกว่าตอนเช้า ทั้งที่ห่างกันแค่4 ชั่วโมง เพราะมันยืนยันว่ากลางวันเนี่ยร่างกายเราใช้พลังงาน กินเท่าไหร่มันใช้หมด แต่ไอ้มื้อเย็นที่กินเนี่ยกินเท่าไหร่มันเก็บหมด แล้วเวลาเก็บนี่มันเก็บน่าเกลียดด้วยเก็บเป็นอะไรครับเก็บเป็นไขมัน และเก็บเป็นไขมัน ตัวที่สำคัญคือเป็นไตรกลีเซอไรด์ ไตรกลีเซอไรด์นี้อุดหลอดเลือดได้ดี เก็บไขมันนี่เก็บเป็นความอ้วน นะครับแล้วก็ไปกระตุ้นภาวะน้ำตาลเกินในตอนกลางคืน ทำให้ตับอ่อนเราไม่ได้พัก พวกนี้มันเป็นอาหารบ่อนทำลายอันนี้คือข้อแรก ข้อที่สองของอาหารมื้อเย็นที่ทำให้เสียหายคืออะไรครับ มนุษย์เราต้องซ่อมตัวเองไหมฮะ เราใช้เวลาช่วงไหนซ่อมตัวเองครับ ช่วงกลางคืน กลางคืนเราต้องนอนหลับถ้านอนไม่หลับเนี่ยมันจะไม่ซ่อม เพราะนอนหลับเราจึงจะมีฮอร์โมนจากต่อมใต้สมอง มาซ่อมตัวเรา แต่พอเรากินอาหารมื้อเย็นเยอะ มันจะเลยเถิดไป 3-4 ทุ่ม ฝ่ามันจะย่อยเสร็จ มันก็เลยเวลาที่ควรจะหลับไปแล้ว ร่างกายก็เลยไม่ได้ฟื้นฟู พอไม่ฟื้นฟูแล้วก็เลยโทรม เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากอายุยืน นะฮะ อยากแข็งแรงไม่เจ็บป่วยด้วยโรค NCD อาหารมื้อเย็นคือเป้าหมาย ถ้าลดได้ลดไปเลย นะครับพระท่านอยู่จนชินเนี่ยท่านไม่หิวอีกแล้ว ยกเว้นมาม่าภิกขุนะฮะ อันนั้นไม่เกี่ยวสำหรับพระที่ปฏิบัติดีๆไม่ได้ท่านไม่ได้หิวอีกแล้วนะครับ ไม่ทรมานไม่เกิดโรคกระเพาะด้วย อันนี้ก็ให้สำหรับคนที่ตั้งใจจะลดน้ำหนัก อาหารมื้อเย็นถ้าลดได้นะครับเป้าหมายเนี่ยลงวูบเลย ใครที่น้ำตาลสูงๆความดันขึ้นน้ำหนักเกินๆนะงดมื้อเย็นนี่ลงวูบเลย หรือบางคนอยากจะมีอะไรใส่ปากใส่ท้องบ้างมื้อเย็นดีที่สุดคืออะไรครับ คือผักกินใบ กินผักลวกผักต้มผักแกงจืดผักแกงส้มต้มยำก็ได้ อาหารเปรี้ยวเผ็ดไม่ห้าม ไม่ใช่สุขภาพดีไม่กินเปรี้ยวไม่กินเผ็ดไม่ใช่ กินได้ครับ รสเผ็ดเนี่ยสามารถกินได้ระดับกลมกล่อม